จังหวะเขาจะเหมือนเงียบๆ แล้วก็เล่นมาเลยแล้วทุกคนก็ เสียงจิ้งหรีดดังขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีดีเลย์มันอ๋อน้องเล่นมุก
เสียงแกยังดัง เข้าใจหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งที
ใช่
แล้วพรฟ้ามีอะไรให้เมาไหม
พี่พรฟ้าเขาจะเป็นสายเป๊ะค่ะ
สายเป๊ะ
ใครผิดนิดนึงแค่จังหวะองศายืนไม่ได้องศาผิด หมุนมาด้านนี้มาด้านผมไม่ได้เลยไม่มีอะไร
เหมือนเมื่อกี้ก่อนจะเขาจะแบบว่าดู
ด้วยความ
รายละเอียด
ด้วยความที่เป็นแบบครูสอบบุคลิกภาพใช่ไหม
พี่สาวคนโตของกอง
ใช่ต้องคอยดูแลน้องๆ
ดูทุกคนเส้นคิ้วอะไรเงี้ยตั้งคอไหม
ใช่ค่ะเส้นเดียวไม่ได้เลยนะคะ
ลักษณะที่ไม้มันคัดวัดคิ้วด้วย
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็มีแบบมีแปรงวัดคิ้วอยู่เหมือนกัน ไม่คือเรารู้ว่าองศาความสวยของแต่ละคนมันแค่ไหนเพราะว่าแต่ละคนรูปหน้าไม่เหมือนกันแล้วเราเป็นคนที่แบบแต่งหน้าเป็น
แต่พี่ชื่นชมนะเพราะทุกเช้าตอนประมาณตี 4อ่ะเขาใส่เสื้อหนังเฮ้ยผู้หญิงบ้าอะไรวะพันผมแบบมวยแล้วไม่แต่งหน้าอยู่ดูดีไปปะเนี่ย ตอนพี่ตื่นขึ้นมาหน้าพี่เป็นเงี้ย พี่แบบฮะพรฟ้าทำไมยุ
มาถามนะคะนอกจากเรื่อง exclusive ภายในกองแล้วนะคะอยากรู้เหมือนกันค่ะว่าหลายๆคนเขาก็ตามแหละก่อนที่จะไปประกวด Miss Universe อาแมนด้าเองจะต้องมีวิธีการเตรียมตัวเองหรือว่าปรับตัวอะไรบ้างฮะ
จริงๆต้องบอกก่อนว่าจะไป Miss Universe ใช่ไหมคะด้าคิดว่าด้าสามารถพัฒนาในทุกๆด้านได้เลยค่ะเพราะว่าเราต้องมองตัวเองว่าเป็นน้ำครึ่งแก้วที่จะสามารถพัฒนาได้ต่อไป แล้วพอไปประกวดระดับโลกเราเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็ต้องสู้ประเทศอื่นให้ได้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้าก็จะพัฒนาในทุกๆด้านโดยเฉพาะเรื่องตอบคำถามค่ะใช่ต้องอ่านข่าวเยอะๆเพราะว่าข่าวสารเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงทุกวันอยู่แล้วเราก็ต้องเน้นเรื่องความรู้เรื่องการตอบคำถามการเดินทุกๆอย่างเลยค่ะ
แล้วไม่รู้ด้วยว่าเราจะเจอคำถามอะไร
ใช่
ไม่รู้ปีนี้จะเป็นแนวไหนเนาะคุณพอลลี่ MUO ที่เขาแบบไม่ธรรมดาจริง
ใช่ค่ะเราต้องรับมือกับมันให้ได้ค่ะ
เต็มที่
อย่างนี้ดีกว่าสุดท้าย แต่ละคนเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าอยู่บนเวทีอ่ะมันมีกฎมีทุกอย่างอะไรอย่างนี้ให้แต่ละท่านเนาะขอบคุณแฟนนางงามของแต่ละท่านหน่อยดีกว่าค่ะ เริ่มแต่แฮงเกีย
คือหนูก็ขอบคุณแฟนนางงามทุกๆคนนะคะที่ร่วมเชียร์หนูและก็สาวงามทุกๆท่านนะคะหนูรู้ว่าทุกท่านไม่ได้นอนเลยนะคะยังไงก็พักผ่อนเยอะๆนะขอบคุณที่รักกันเสมอมานะคะและวันนี้นะคะอย่าลืมไปเชียร์พี่อแมนด้าไปสู่จักรวาลเพื่อความสามของเราด้วยนะคะ
ไม่หายใจหายคอเลย
หายใจก่อนค่ะ
จะไล่ลำดับต่อไปต้องพูดภาษาเขาด้วยแบบแล้วต่อไปก็จะ
ไม่น่าซีรีส์ค่ะไม่รู้อะไรอยากจะซื้อลิ้นน้องเขาไปที่บ้าน สนุกดีค่ะ วีนาค่ะลูกวีนา
ก็วีนาขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่เชียร์วีนาแล้วก็เชียร์เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เราทุกคนปลื้มใจเป็นอย่างมากเลยที่มีแฟนคลับคอยโหวตส่งกำลังใจให้จนได้วีนาได้ popular vote นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็ตอนนี้ก็ร่วมเชียร์อแมนด้านะคะ สู่มงที่ 3 ของประเทศไทย
มาค่ะมาค่ะ
ค่ะสำหรับอแมนด้านะคะ ก็อยากจะขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วก็แฟนคลับทุกคนเลยค่ะ ที่เชียร์เราทั้งหมด 29 คน เพราะว่าพลังของแฟนคลับเนี่ยตอนประกวดอยู่บนเวทีเนี่ยมันคือพลังที่ทำให้เราอยากจะทำให้มันดีที่สุดเลยค่ะ
ก็อยากส่งไป
ใช่ค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็อยากจะขอกำลังใจเชียร์ด้าด้วยค่ะ กับการไปคว้าจักรวาลนะคะ แล้วก็รักกันอย่างนี้ไปนานๆค่ะ
ค่ะพรฟ้า
ค่ะก็สำหรับตัวพรฟ้าเองนะคะ ก็หลังจากที่กราบเวทีไปแล้วนะคะ ก็คือกราบแฟนคลับ ก็อยากจะไปกราบด้วยตัวเองทุกๆคนนะคะ แต่ว่าไม่สามารถทำได้ด้วยความที่ปริมาณเยอะนะคะดังนั้นก็คือขอขอบคุณจริง ๆ ว่าถ้าไม่มีแฟนคลับก็คือไม่มีพวกเรา MUT 2020 ค่ะ ถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีพรฟ้าในวันนี้ค่ะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากหัวใจ
ไม่กราบรายการเรานะ วับลักลงไปเฉยเลยเชิญค่ะ
ค่ะก็สำหรับแพลวจริง ๆ ก็คือเราเพิ่งจะขอบคุณแฟนคลับกันไป เพราะว่าทุกคนคงจะรับรู้ได้ถึงความสุขที่ประสงค์ให้เมื่อวัน final ที่ผ่านมานะคะเพราะเราจริงๆ อยากจะขอบคุณไปถึงทีมงาน TPN มากกว่าค่ะ เพราะว่าพวกเราที่ว่าเหนื่อยแล้วพี่ๆที่อยู่เบื้องหลังเขาเหนื่อยกว่า เราที่ว่านอนน้อยแล้วเขาไม่ได้นอน เพราะว่าแพลวอยากเป็นตัวแทนเพื่อนๆในการขอบคุณทีมงานที่ทำให้มีพวกเราในทุกวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
และที่สำคัญนะชนีเชื่ออย่างนึงนะน้องๆเนี่ย เขาจะต้องขอบคุณอย่างมากเลยกับแม่ทุนหัวแต่ละคนที่เขาดูแลกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่างหน้าช่างผมเสื้อผ้าแต่ละอย่างนะกว่าจะได้มาถึงวันนี้ไม่ใช่ง่าย
สุดยอดจริง ๆนะคะ ขอบคุณจริง ๆนะคะ ที่มาสร้างความสุขให้กับเรา ไม่ว่าจะเป็นความสวยทัศนคติ หรือว่าจะเป็นหัวใจที่ดีงามของทุกคนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณนะคะ